สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันครับเนี่ยณิชาเราจะไปไหนกัน
ไป
วัดโดเรมอน
วัด
วัดโดเรมอนโอ้โห
ไปวัด
วัดสมานค่ะ เราจะไปวัดสมานกันต่อตอนนี้เรามาแก้บนที่วัดหลวงพ่อโสธร
อ่า อ่าฮะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปเที่ยวต่อที่วัดสมาน
ไปวัดสมานครับ
ไปไหนนะพี่ธีร์
วัดสมานค่ะ
วัดสมานรัตนาราม
อ๋อไปทำอะไรครับ
ไปหาโดเรมอน
<laughs>
และไปขึ้นเรือลอยกระทง
เดี๋ย วจะพาไปดูว่าพี่ธีร์กับณิชาไปหาโดเรมอน มันมีโดเรมอนจริงไหมเดี๋ยวเราพาไปดูค่ะ
เออ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดสมานครับหรือวัดโดเรมอนของน้องณิชากับพี่ธีร์เนาะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดนะ ดูน้องบ๊ายบายอยู่
ไหนไหนไหน
โกวาอีกแล้ว
โกโกวา
ช่วงนี้จะเห็นโกโกวาบ่อยหน่อยนะคะ
เออเออเออ ว้าวเรามาเจอโอ้โหแก๊ง
แก๊งการ์ตูน
การ์ตูน
แก๊งดูการ์ตูน
โอ้โห ปิกาจูก็มี
ฝั่งนั้นดูปลาฝั่งนั้นดูปลาครับ
ฮะ
ฝั่งนั้น
อันนี้อะไรในตัวสีฟ้าเนี่ยพี่ธีร์
อันนี้
ไหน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 
โนบิ
ไหนโอ้วิตา มีโนบิตา โดเรมอน
นี่แหละค่ะสาเหตุที่เด็กเรียกว่าวัดโดเรมอน
เอามีปลาด้วย ปลาคาร์ปปะ โอ้เพียบเลย อ๋อ
แม่สไปเดอร์แมน
เอานี่เขาให้ป้อนได้เนี่ย เลี้ยงปลาได้
เลี้ยงปลาหลุดนม
เฮ้ยพ่อไม่ได้กระเป๋าตังค์ลงมาว่ะ อะไร
มาแล้วเหรอครับพ่อ
มาแล้วครับ เลี้ยงได้เลี้ยงได้
ว่าปล่อยไว้
ไหนลองเลี้ยงสิลองเลี้ยงอาหารลองเลี้ยงปลาดิ
เลี้ยงยังไงนั่นสิ
กินไหม ฮะ
หมอที่สุกะ
ดูสิไปดูที่มีอะไร อืม ไหนเลี้ยงยังไง
น่าจะอร่อยเพราะว่ามันเลี้ยงได้เลยชอบ
<laughs>
เดี๋ยวสิลูก
เอาเดี๋ยว เอาแล้ว
ไปทั้งขวดเลย
ก็หยิบขึ้นมาสิ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะเอามาแล้วมาแล้ว
เออ โอ้มากินกันใหญ่เลยอ่ะ
เดี๋ยวสิมาลูกมา
กินกันใหญ่เลยอ่ะ
ถ้าอยู่เจอบ้านอ่ะ
ไอ้ที่เคยดูอะไร โอ้นี่มีอะไรเนี่ย ไหน
ถ่ายเร็วๆ
อ่า
แป๊บแป๊บอุ้ยลูก
โอ้โห
มันเป็นเยี่ยงนี้นี่เอง
โอ้โห ไหนไหนกินยังไงไหน
เขาจะดูจากจุกไง
อ๋อ เอานี่พาไปกันนะ
ณิชาหนูต้องเอาลงต่ำๆลูก
เอา โอเค ไหนวิธีดูอะไรเนี่ย
เป็นน้ำอะไร
ไหน โอ้ยเดี๋ยวฮักวิธี เดี๋ยวฮัก ไหนวิธีทำท่าเดี๋ยวฮักสิ วิธีทำท่าเดี๋ยวฮักสิ อย่างไม่มีลิงด้วยพี่ที มีลิงด้วย สิงโตก็มี โอ้โห มีลิงด้วยดิ
ปลา
ฮะ เป็นไงสำเร็จไหมทอดปลาทอดอาหารปลา
ต้องเปิดขวดเท
โอชิซุกะ
หาไหนชิซุกะไปดูดิ
ที่สูงมาก
หนูนำไปดิหนูนำไป ไหนอะไร โอ้ยมีอีคิวซัง มีอีคิวซังด้วยโอ้โห เขาหัวเนนเลย
วันนี้มาขอ
ไหนอะไรเนี่ย เฮ้ย ชิซุกะ
น้องควายควายเผือกควายเผือก
เฮ้ยไฟเผือกมา ไฟเผือกมาพี่ทีลบก่อน ลบก่อนลบก่อน
โอ้ยหลบก่อนหลบก่อนนิชาโกโกวาเธอมานี่
ลบก่อน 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 ลบก่อนโอ้อ้วนนะอ้วน
อุ้ยอ้วนมากอ่ะอ้วนมากอ้วนกว่า
ตัวใหญ่
บ้านควายญี่ปุ่นอีกอ่ะ
ลบก่อนลบก่อน โอ้ย อ้วนนะ
ราคาน่าจะ หลายบาทอยู่เด้อนี่
<laughs> ไหนมีอะไรในชิซุกะเหรอ
อาชิซุกะ
ไหนนิชาดูดิ โอ้โห
ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าอยากเป็นหมออยากเป็นหมอเหมือนหมอชิซุกะ
<laughs> เอามาดูดินี่อะไรอีกโดเรมอน
ทั้งตัวเล็กแล้วก็ทั้งตัวใหญ่พ่อ
ฮะ
ทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่เนี่ย
ตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่โอ้โหตาลานตา มีดราก้อนบอลด้วยมี โกคูด้วย ไหนดิ อันนี้อะไร เฮ้ยเดดพูล มีเดดพูล มีปิกาจู
ปลาตรงนี้ด้วย
ปิกาจู
ฮะ
ปิกาจูสีแดงก็มี โอ้หาดูได้ที่วัดสมานนะครับไม่ใช่กู
พ่อ ดูปลาตัวนี้
เฮ้ย โอ้ย ไฟปลาตัวเบลออย่างเงี้ย
ไม่โต พ่อ ไม่โต
อะไรลูก
ไม่โต
โอ้หายตกไม่เป็นไร ทำไม่ได้ทำอะไร แต่นิชาให้กล้วยนะ ให้กล้วยน้องควายหน่อยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ลุงเขาบอกว่าไม่ต้องแกะ
ให้กล้วยโอ้ว้าว
เอาทั้งถุงจริงเหรอลูก
โอ้
กินได้เหรอ
อันนี้ชาไปให้กับมือสิเนี่ย
ไม่กล้าไม่กล้าเอาไหมแม่จับให้
ไปให้เลย เออ
เอา กัดอะไรล่ะน้องน่ารักอ่ะ
เออ
กินแต่กล้วยที่ตัวเริ่มตุ้มเลย
บายบาย บายบาย เฮ้ยตรงนี้มีเต่าเพียบเลยนี่ โอ้โห นี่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  เต่าบานเลย โหตัวนี้คอยาวอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้คอยาว
เต่า นั่นมันเต่า
เออ เต่าใช่ไหมลูก
เต่า
มันชอบกิน
อืม ไหนไหนไหน ก็ทำบุญแล้วก็เลี้ยงได้ครับ
นี่เขาเปิดพัดลมด้วยเขาเปิดพัดลมเพื่ออะไรเนี่ย
ไหนเปิดลมไหน
นี่ไง
โอ้เออไม่กระต่ายสิ
เอาไหมเดี๋ยวแม่ไอ้นี่ให้มา
น้องเขาร้อน
ไหนไหนก็ อ๋อนี่ไงลูกเอาให้น้องหยิบให้น้อง
อืม
ตรงนี้ก็มีแล้วไง นี่เอาไปใส่
โห
อืม
ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่
โอ้โห อ้วนพี
อ้วนมาก
อ้วน
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วตรงนี้มันยังไม่หมด
อ้วนพอคนให้เลย อ้วนพอคนให้เลย
คนให้อาหารกับตัวกระต่ายไม่ต่างกันเลย ค่ะ
อ่า ไป
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
เอา พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว อ้าวยัง
ก็แบ่งหนูไม่แบ่งมาให้มั้งล่ะหนูไปให้ที่กาเดียวหมดเลยอ่ะ
พ่อนี่ใส่ด้วยนะ
ก็หนูพอแล้วน้องอิ่มแล้วอ่ะไป
เออน้องต่ายเหรอ
น้องต่ายน้องต่าย
อันนี้น้องต่ายอันนี้น้องเต่า
น้องต่ายน้องต่าย
น้องเต่าอยู่ข้างๆน้องต่ายโอ้โหเต่าเยอะนะ
ไม่ได้เมื่อกี้ ตกใจแม่คิดว่าเป็นหินอันนี้เต่าตัวเป็นๆนะ
เนี่ยเหรอ
เต่าตัวเป็น
เออเฮ้ย
นี่เอาตัวนั้นที่มันมอง
เฮ้ยเต่าทางนั้นเลยนี่ว่า
เต่าหมดเลย คือคิดว่าเป็นหินนะน่ะคิดว่าเป็นกระเบื้องอุ้ยเต่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ดูดิ ไม่เลยกองอยู่นะเต็มเลยแหละ
คือเต่าทั้งนั้นเลยนะคะ
เออ
คือทุกครั้งที่เรามากันสายอ่ะเราจะไม่ค่อยมีเวลาเดินขนาดนี้
พอเดี๋ยวไปลงนะ อืม
เพราะว่าเด็กงองแงเวลาอากาศร้อนๆวันนี้ก็เลยมาแต่เช้าเลยได้มีโอกาสเดินดู
อ่า
สัตว์พวกนี้หน่อย
ดังๆให้พิธีกรมั่งให้พิธีกรมั่งให้พิธีกรมั่ง
ดังๆลูกดังๆ
ดังๆเลย เออสามทีสามที
ดูเขานอน
ขออีก ขออีกสองที เออ โอ้โห นี่ไงเราเขามีอะไรเนี่ยเต่างอยอยู่ตรงนี้นี่ไง
เต่าไงเต่างอย
นี่ไง
ดูฟาร์มกระต่ายดิฟาร์มกระต่ายน่ารักอะพ่อ
เขาบอกว่าถ้าเต่ากัดแล้วถ้าตาไม่
ดูฟาร์มกระต่าย
ไม่น่าจริง <laughs> ไม่น่าจริง ไม่น่าจะจริง ว้าวอันนี้เต่างอย สาธุร่ำรวยร่ำรวย
ไปไหนกันต่อพ่อ
โอ้ยนี่โอ้ย ปิกาจูไอ้นี่ กัปตันอเมริกา ไปดูนี่ ปิกาจูกัปตันอเมริกาโอ้โห โอ้โห ไป นี่เป็นอะไรเนี่ยบับเบิ้ลบีก็มีนี่ โอ้โห ไป
ขอแชร์ขอสักกะไคร้